เฮ้อพวกนายนะเข้ามาดูฉันแล้วสินะ เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIEMAYER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม wuthering waves นะและเราก็อยู่กันอยู่กับเก้าอี้ของเวอร์จิลแต่เสียดายนะที่เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเก้าอี้เหล็กนะถ้าเกิดเป็นเก้าอี้พลาสติกเนี่ยรับรองนะว่าเหมือนได้มีเป๊ะเลยนะทุกคน และที่ผมเข้ามาในเกมในวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะมาตีบอสโชว์โหดให้ทุกคนดูนะแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มตัวละครนะซึ่งในวันนี้เนี่ยตัว changli เนี่ยมันก็เข้าเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยชอบมากนะโดยเฉพาะหุ่นของเขาเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจผมเป็นอย่างมากเลยนะทุกคน เอาล่ะวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการนะดองเพชรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะอยู่ที่ 15,000นะโอ้15,800ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีกิจกรรมนะแจกมาให้ฟรีบ้างนะแต่ผมเนี่ยก็ทำการสุ่มไปบ้างแล้วแต่มันก็ไม่ออกสักทีนะแต่วันนี้เนี่ยผมก็รอจะมาสุ่มพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะดูกันนะว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มทำการสุ่มเลยตอนอื่นเนี่ยแล้วก็เริ่มจาก10 โลไปเลยนะน้อง ดูนี่มันจะออกหรือเปล่า มาดิมาเลย พุ่งออกมาโอ้โหสีม่วงเรียบร้อยเจ๊ง <laughs> ไป ไปกดข้าม skip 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 โอ้โห กูไม่ได้อยากได้มึงเลยกดทีเดียวเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับเกลือไปแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเรายังมีเหลืออยู่ นี่เลยใช้เพชรรับการแรกเลย จัดไป โผล่มา สีทองทอง เรียบร้อย <laughs> ม่วงอลาม เจ๊ง โอ้ได้มาสองกันเลยไปต่อนะไปต่อไม่เราไม่ยอมแพ้หรอกเราเตรียมการมาเพื่อสิ่งนี้นานละ กดไปอีกไป หมุน ซุ่ม โดนกด ของผมมันเรียบร้อย <laughs> เยี่ยม ดีมากเอ้ยพี่แว่นผมแดงเอ้ยผมชอบตัวนี้นะไปต่อไม่รีบรับเอ้ยไม่รีบนะไม่ทำอะไรละกดละ ลุ้นละเหนียวเหนียวละสีทองออกมาโอ้โหมาแล้วมาแล้วออกแล้ว มาไหมมา มาแล้วว่าม่วงมาเลยมาเลย changli
この時代、この場所で、あなたという打ちたい
โอ้ มาแล้วเยี่ยมยอด
これ以上の幸運はない。
โผล่มา มาแล้ว เยี่ยมเลยโอ้ เยี่ยมยอดในที่สุดผมก็ได้ครอบครองเธอมันมาแล้ว เยี่ยมมาอีกไหมอีกสักอันไหม สมได้สองตัวรวด
過疎研究員所属、
โอ้โห
白しよ。
ได้ตัวสีม่วงตัวหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ เอาละในเมื่อเราได้ตัวละครแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีอาวุธประจำตัวของเขานี่ผมมีโลที่ดองเอาไว้ด้วยนะอยู่ที่16โล เปิดมาก็สุ่มไป10ก่อนแหละ เปิดแล้วออกเลยไหมออกเลยสีทอง ม่วงชิบหาย <laughs> กดข้ามเลยผม กดข้ามเลย ผมไม่ เราจะไม่เสียเวลากับของพวกนี้นะครับ ไปอีก10กดไป โผล่มา โผล่มา สีทองเลยกูชอบสีทอง <laughs> ออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมสีทองกดเมาส์รัวๆ ไม่ออกเลย โอ้ ไปต่อครับความพยายามพวกเรา อย่าจบเพียงเท่านี้ มันต้องมีอีกสักครั้ง หรืออีก200 ครั้งไป โอ้ยเสียงจะไม่มีแล้วลดอีกมาแล้วสีทองโอ้โห กด skip เลยไม่ดูแล้วครับ <laughs> เจ๊ง เจ๊งแน่ๆดูจากลักษณะผมน่าจะเจ๊งนะ <laughs> ไปอีกครับอย่าเจ๊งเลยไม่หรอกไม่เจ๊งหรอก สีทองโอ้โห ขอสักทีได้ไหม สีทอง ไม่โผล่มาเลยได้ปืน เอาละเหลือ 8,000 ไปอีกครั้ง กด มาแล้วโผล่มาสีทอง ม่วงเรียบร้อย <laughs> รอบนี้ น่าจะยับทุกคน โอ้ยเหลือ 6,000 แล้วไปอีก 1,600 กดไปครับโอ้โหผมกดมาเท่าไหร่กิโลเนี่ยสีทองโอ้โห มึงเกมอะไรวะเนี่ย เป็นลมตายอ้าว มันยังมีโอกาสใช่ไหม <laughs> โอกาสของเราดาบนะดาบอะมากดไปอีก พุ่งมา โอ้ยสีทองมาแล้วโอ้ยกดไปครั้งเนี่ยไม่ได้นับเลยเมื่อกี้ มา ไปเรื่อยๆครับ ไปอีก มาแล้วดอกนี้เราออกแน่ ได้แล้ว ในสุดฉันก็ได้มันมาแล้ว โอ้ยลุ้น มันจะลุ้นยังไงล่ะ เจ็บคอด้วยทุกคน <laughs> โอ้ยภารกิจสำเร็จแล้วนะทุกคนสำหรับผมเนี่ยมันเป็นสายฟรีนะบอกเลยว่าสายฟรีได้มาขนาดนี้เนี่ยดีแค่ไหนแล้วนะจริงๆแล้วในเกมนี้มันต้องเติมนะเพื่อว่าเราจะได้เอาเพชรมาสุ่มเพื่ออัปเกรดให้ดาบหรือว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นนะแต่ผมเนี่ยเอาจริงนั้นเล่นเพื่อสุขภาพนะไม่ได้เล่นแบบว่าทำ damage เบอร์วางอะไรนะมาลายลำดาบนะพูดถึงตัวนี้ก็เป็นดาบไฟนะ ฮิโนะคามิคามุระ เหมือนกันเป๊ะ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ changli เนี่ยตัวโปรดของผมเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอุ้ยดูซะก่อน จุดไฟ ไม่ต้องบอกให้กูเงียบกูแคทอยู่ <laughs> โอ้โหทุกคนแหมผมได้ชอบมากนะตัวนี้เนี่ยดูซะก่อน ชุดเชิดโอ้ยดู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 ซูมเข้าไป <laughs> ถูกใจผมจริงๆเลยและในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้นะก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลุ้นกับผมดูนะผมจะได้หรือเปล่าแต่จริงๆในเกมพวกนี้เนี่ยผมเนี่ยสุ่มมาเท่าไหร่นะก็ไม่ค่อยจะออกเลยนะครั้งแล้วเนี่ยผมก็สุ่มไปเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ออกสักทีนะแต่รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเตรียมใจไว้แล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะได้มาเหมือนกันนะทุกคนและในช่วงนี้เนี่ยที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเลยเนี่ยก็เพราะว่างานช่วงนี้เนี่ยมันหนักมากนะหนักที่ว่าเหมือนมีภูเขาโอเวอเรสต์เนี่ยมันตั้งอยู่บนหลังผมอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้เลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอโทษทุกคนจริงเลยนะครับที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเลยจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะทำคลิปให้มากกว่านี้นะแต่ช่วงนี้เนี่ยก็พอจะมีเวลานะผมก็จะพยายามมาทยอยอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนซึ่งคอนเทนต์เนี่ยหลักๆ แล้วมันก็จะเป็น Battlefield ไม่ก็ PUBG นะซึ่งมันก็จะซ้ำชากจำเจหน่อยนะก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน และสำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงนี้ผมก็ขอขอบคุณขออภัยจากใจจริงเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แม่ว่าแต่เธอนี่ สวยดีจริง ๆ เลยนะ เป็นแฟนพี่ไหมน้อง ไอ้โต๊ดมึง ลบ ลบลบ ลบอะไร โห ไอ้เหี้ยเอ้ย มาอีกสักรอบมา ดูนี่มันจะเป็นยังไงมา
神にも劣らぬ。
อืม อืม อืม
烈火のきらめき。
อัลติเมท
逃げ場などない。断ち切
อีกทีดิ ไปไหนละ อึ๊บ
バレバレよ。任せてください。
โอ้ยเอาไปเลยนะมาโดน ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ ยิงเข้าไปยิงพี่แว่น โอ้โหเกือบตายเลือดเหลือหนึ่ง มาปั๊บ
正確に。
โอ้โห มาครับได้อยู่
逃がさない。
หิวไป
日向ぼっこの時間ですよ。よっと、今。
พี่แมนเอาไป อือหือเกือบตาย
任せて。
อืม
神にも劣らぬ。試練よ、焼き尽くせ。
เออ
風の中の鳥は
อืม ติเมอีกทีนึง มากดค้าง กดลบ
怒りました。消してやる。
ลบ
邪魔です。もっと燃えろ。
อืม เอาหน้ามาก่อนโอ้ยเกือบตายแล้ว
植物だって生きてるんです。
โอ้ย
少し。
โอ้โหแย่เลยหายแล้ว อืม
火の雨が降り注ぐ。正確に。
อืม อีกสักทีนึงจะตายแล้ว
怒りました。灰になれ。
อัลติเมท
死にたいの。
任せて。
มาแล้ว อัลติเมทค้าง
烈火のきらめき。
ตายดอกนี้เลยเฮ้ย เจ้า ไอ้เหี้ยเท่ไปหนึ่งดอก ไอ้เหี้ยแม่งกว่าคุณจะผ่าน เฮ้ย